สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ทู ออ The Vision Final Fantasy เออทำไมผมถึงขำนะครับ คือจริงๆเมื่อกี้ผมอัดไปแล้วฮะอ่าอัดเป็นคลิป วันนี้เป็นวันที่จะต้องอัดคลิป พี วี พี นะครับ เพราะว่าเป็นวันอังคารใช่ไหม แล้วทีนี้ผมก็อัดไปแล้วหลายแมตช์เลยฮะ <laughs> แล้วไฟมันก็ดับครับ <laughs> ก็เลยโอ้ไงดีเนี่ยเออแล้วก็อ่าเวลาก็ไม่ค่อยพอแล้วฮะ เดี๋ยวอาจจะคลิปไม่ยาวมากแล้วกันนะครับจำนวนแมตช์อาจจะน้อยหน่อยนะฮะ คือผมเล่นไปประมาณหกแมตช์แล้วฮะ <laughs> เอออ่ามาดูกันครับ ทีมที่ใช้วันนี้นะครับ ก็จะเป็นทีมกิลกาเมสนะครับ แล้วก็อ่าตัวกิลกาเมสอ่าเป็นกึ่งกึ่ง bruiser กันหมดเลยนะฮะ แล้วก็อ่ากิลกาเมสเนี่ยผมกิลกาเมสเป็นตัวที่บิวเป็นกึ่งเวทกึ่งอ่า physic นะครับ เพราะว่า skill อะเนาะแต่ว่าอันเนี้ยผมอัพให้เป็นอ่าไม่ได้ใช้เป็น ไม่ได้ใช้เป็น Time Mage นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่อัดอะครับ เล่นไป สองสามแมตช์แล้วรู้สึกว่ากิลกาเมสใช้ Quicken อย่างเสียเปล่ามากๆเลยก็เลยเออเปลี่ยนเป็นวิงวันแล้วกันนะครับ แล้วก็อ่า skill ที่เปิดก็คือผมเปิดหมดเลยฮะยกทุก skill เลยฮะ ยกเว้น Frost Blade อ่าครับ ผมเปิดหมดเลยฮะ ก็คือกะว่าให้ไปใช้กันให้เต็มที่เลยฮะอ่าทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะครับ ก่อนอ่า Final Hour นี่ไม่เกี่ยวอยู่แล้วอ่าก่อนหน้านี้ก็คือผมเคยบอกว่าให้ปิดให้ปิดใช่ไหมแต่ว่าอ่าวันนี้ผมเปิดเพราะว่าคราวนู้นที่ผมเคยเอากิลกาเมสไป พี วี พี อะครับมันผมรู้สึกว่ากิลกาเมส skill ไม่พอใช้ในการโจมตีหนึ่งแมตช์นะครับแล้วก็เลนวันนี้อ่าผมไม่ได้เล่นเป็น bruiser นะครับผมเล่นเลนเป็นอ่าเป็น full เวทนะครับอ่าไม่ผมเปลี่ยนดีกว่าผมเปลี่ยนเป็นเป็น bruiser tank เวทดีกว่าครับนี่ครับอ่าไม่มีเฟนเรียไม่เป็นไรใช้นี่แหละอ่าก็ประมาณนี้นะครับก็เปลี่ยนเป็นเลนแทงเวทนะครับแล้วก็อ่าตัวนี้เป็น physic ตัวนี้เป็น tank physic นะครับแต่เดี๋ยวดูอ่าคือระหว่างทางเนี่ยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ้างเล็กน้อยอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็คลิปวันนี้อาจจะแค่ ห้าถึงหก แมตช์พอนะครับเพราะว่าเวลามันไม่พอจริงๆครับ <laughs> ไปครับอ่ะทีมแรกเลยแล้วกันครับก็เป็นเอนเกลเบิร์กกิลกาเมสแล้วก็เดลิต้านะครับก็ใส่ของมาก็คือบวกลด cast time นะครับแล้วก็บวก slash attack แล้วก็ให้เอนเกลเบิร์กแทงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับอ่ะเปิดเพลงครับก็ถ้าเจอทีมใครก็เหมือนเดิมนะครับไม่โกรธกันนะครับแล้วก็อ่าส่วนเรื่องเสียงอะครับเมื่อวานอะผมรู้ตัวนะเรื่องเรื่องไม่ไม่ไม่ผมไม่รู้ตัวเรื่องว่าตอนเข้าไปอัดไปแล้วแล้วเสียงหายนะเพราะว่ามัน test ไม่ได้นะครับคือก่อนหน้าเนี่ยอ่าผมใช้อืมเหมือนเสียงดังเลย
Preparations are complete.
อ่าผมใช้ Audio Technica ครับเป็นหูฟังที่ใช้มาประมาณห้า
Commence combat.
ห้าปีได้ฮะแล้วมันหักครับมันเจ็บหูผมก็เลยไปซื้ออันใหม่มาทีนี้อ่าเนื่องจากคราวที่แล้วผมเข็ดเรื่อง Audio Technica มันไม่มีไมค์ built in มาครับมันทำให้ผมลำบากกับการต้องไปหาไมค์มาตั้งไปตั้งมาด้วยผมก็เลยอ่าคราวนี้ผมเลยเอาแค่อ่า SteelSeries Arctis ห้ามาอย่างเงี้ยฮะแล้วก็กลายเป็นว่าพอมันมีไมค์ติดหูฟังมาด้วยแล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยมันเหมือนเหมือนมันมันครอบหูแน่นกว่าเดิมอะครับมันเลยทำให้ผมกะอะไรยังไม่ถูกนะครับก็ขอเวลาสักวันสองวันนะครับในการเช็คนะฮะอ่าแล้วนี่ผมไม่ได้ดูเลยเนี่ย <laughs> ตายไปซะแล้วกิลกาเมส <laughs> อืม ไหวไหมเนี่ย ลองดูก่อนแล้วกันครับ
Why don't you give up now?
อ่า เอา เอากิลกาเมสเขาลงไปก่อนครับ แล้วเหลือเป็น สอง วี สอง นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องหูฟังนะครับ ก็วันนี้ผมลองเช็คดูแล้วฮะว่าเสียงอัดแล้วเสียงมาครับ คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ปวดหัวตรงที่ไฟดับเมื่อกี้เนี่ยแหละ โกรธ <laughs> เออ ให้โดนสองเนี่ย อย่างเงี้ย อาจจะตายเพราะว่าโดนเบิ้ลหรือเปล่า แต่ก็ อืม
Whoops.
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ แต่เรนโดนไซเลนก็เจ็บนะครับ
Begun.
อ้าว โอเค
Mission achieved.
<laughs>
Prepare to return.
อ่า ทีมนี้มั่งครับ คิวเฟ่ แล้วก็บริออฟไลท์ แล้วก็ออรันดูนะครับ ก็จะเป็นสายหลบนะครับ แล้วก็บวก Attack แล้วก็บวก Slash Attack นะครับ ใส่หมวกหลบมาหนึ่งอัน เอ๊ะ อันนี้มันก็บวกหลบมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ลองดูครับ มา อ่า ผมบิวกิลกาเมส ทีม ทีมเนี่ยเป็นบิวเวทนะครับ กิลกาเมสเนี่ยมันได้บวกค่าโจมตีจากเวทด้วย ก็เลย อย่างโคเทสึเองก็บวกจากเวทแล้วบวกจากฟิสิกส์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอามาเข้าคู่กับเลนกับ อ่า กับคิวเฟ่ เอ๊ะ คิวเฟ่นะครับ มันจะ ได้
Thank you.
อ่า บวกไปในทางเดียวกันนะครับ
Preparations are complete.
การ์ดสองใบที่บวกให้ทั้งเลนทั้งคิวเฟ่ก็บวกให้กิลกาเมสได้ด้วยอย่างเงี้ยฮะ
Preparations are complete. Commence combat.
ส่วนกิลกาเมสเองเนี่ยคาดหวัง damage มาจาก อ่า แมนอีเตอร์นะครับ ใน ในโอดินนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วลองมาดูกันว่าเป็นยังไง อ่า บางทีอ่ะ อย่างผมเมื่อกี้ทำไมถึงผมถึงยอมลด damage ของเลนลงมาให้ ให้มันตีเบาลงอ่ะ ก็คือผมคาดหวังว่า เออ บางทีการยืนได้นานเนี่ย อาจจะดีกว่าการทำ damage ได้มาก แล้วก็ ก็ยืนไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
Whoops.
jamming นะครับ แบบนี้ก็ อ้าว เข้ามา อ่า แต่ Holy เนาะ อืม
Why don't you give up now?
ไม่ยอมใช้ Energy Buster เท่าไหร่ <laughs> อ่า ก็โอเคอยู่ครับ อ่า แล้วก็ กิลกาเมสนี่ ตอนแรกผมใช้เป็น
Whoops.
Time Mage ใช่ไหม รอบที่อัดแล้วไฟดับอะครับ แล้ว แล้วพอมี Quicken นะครับ เขาไม่ ไม่ค่อยยอมใช้ Revitalize ของกระดิ่งนะ แล้วก็จะใช้แต่ Quicken อย่างเดียวเลย ผมรู้ และใน map เนี่ยผมรู้สึกว่า เอ่อ มัน Quick ไปก็เท่านั้นน่ะ <laughs> มันเสียของอะครับ ประมาณนั้นครับ ผมก็เลยเอาเปลี่ยนกลับมาเป็น Wing One นะครับ โอเค อ่า มาครับ อันนี้สเติร์นนะครับ แล้วก็คิวเฟ่นะครับ แล้วก็วอลเลย์ออฟไลน์นะฮะ อ่า วอลเลย์ออฟไลน์เป็นแทงนะครับ แล้วก็มีรถ unit เลสนะครับ แล้วก็นี่ครับ อ่า เรามาดูว่าเขาจะอึดแค่ไหนนะครับ ไป อืม คิวเฟ่นี่ผมมองว่าเป็นหนึ่งใน one of the best unit in game นะ ใครที่จั่วได้คิวเฟ่มาแนะนำว่าหาทางปั้นนางขึ้นมานะครับ เพราะว่าเก่งมากจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นทาง อ่า เล่น พี วี อี ก็เก่ง เล่น พี วี พี ก็เก่ง หลายๆ จุดที่รู้สึกว่าใส่คิวเฟ่ไปแล้วไว้ใจได้นะฮะ เอาไปไว้ใน
Preparations are complete.
พีวี อียากๆ
This should be interesting.
นางก็ทำงานได้ดี เอามาไว้ใน พี วี พี นางก็เก่งฮะ นางถึงติด top tier mage อยู่ตลอดอย่างเงี้ยครับ
Preparations are complete.
เพราะว่าเก่งเวอร์มาก แล้วก็น่ารักด้วย
Commence combat.
โอเคแหละ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่า เออ โชคดีจังนะ เออ <laughs> อ่ะ ลองปั้นดู ลองปั้นดู ผมว่าเก่ง
Futile.
Whoops.
ส่วนโคเทสึนี่ก็แรงแรงอะนะ ก็ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูว่ายังไง อันนี้โดนโฮลี่แล้วมั้ง
Why don't you give up now?
ตายไหมเนี่ย
Oh.
ยัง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 ได้อยู่ ยังไงครับ โด อ่า กิลกาเมสนี่ เอช พี ค่อนข้างเยอะนะ อย่างเท่าที่ดู ถ้าสังเกตดูอะ เมื่อกี้ สามพัน ใช่ไหม สามพัน นี่ ก็ยังเหลือประมาณพันกว่า ก็ เอช พี ประมาณ ห้าพัน กว่าครับ มันก็โอเคอะ บัตเตอร์นะ อย่าใช้โฮลี่นะ อยากให้บัตเตอร์นะ อืม
Begun.
เออ นั่นแหละ ถูกต้องแล้ว อืม เออ
Why don't you give up now? Whoops.
ไม่เป็นไร ยังได้อยู่ครับ อืม <laughs> เออ อืม อ่า แต่บอลเรียอะไรก็ตายนะ
Begun.
ไปครับ
Whoops. Mission achieved. Prepare to return.
ไปครับ ไปครับ มาเจอทีมปืนที่เป็นทีมปืนแบบที่ผมเล่นมั่ง <laughs> อ่ะ นี่ครับ ก็ missile up นะครับ บวกแม่นนะครับ แล้วก็บวกนี่นะครับ ลูเซีย แล้วก็เฟเดริก้านะครับ ก็ มาตรฐานทีมปืนนะครับ อ่ะ เรามาลองดูกันว่า ผมจะรอดไหมนะครับ อืม จะเดินถึงไหมเนี่ยแหละ แต่ก็ลุ้นๆครับ เพราะว่าถ้าลูเซียมันไล่ยิงคิวเฟ่ผมก็เจ็บเหมือนเดิมอะฮะ <laughs> เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงอะนะ <laughs> โอเค ไป ลุย
All right then, here we go.
อ่า โอเคครับ อ่า เฟเดริก้าก็ถือกระดิ่งมานะครับ อ่า ไปครับ
How about I give you some special attention?
อืม
Preparations are complete.
This should be interesting.
Commence combat.
จริงๆเลนนี่ ถ้าใส่กระดิ่งของ เอ้ย ไม่ใส่ ใส่ทัชของมอนมาอาจจะดีกว่า เดี๋ยวผมลองไปเปลี่ยนดูดีกว่าครับ อ่า ทำให้ได้ agility มากขึ้น
Whoops.
อ่า โอเค อันนี้ไม่ ไม่ ไม่เจ็บเท่าไหร่ สวนหน่อยครับ
Futile.
อ่า แรงครับ แรงอยู่ เมื่อกี้ สี่พันห้าร้อย มั้ง ได้อยู่ครับ นี่ก็มาดูว่า อ่า อ๋อ ลูเซียเขาเล่นเป็น gunner นะครับ เป็น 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 อ่า ไม่ใช่ gunner เป็น ranger นะครับ แต่ว่าโดน holy ก็ลาก่อนอยู่เดียว
Begun.
<laughs> เออ <laughs> อ่า อ๋อแปลว่าอย่างเงี้ยเป็น Ranger คู่ไงครับ จริงๆลูเซียเป็น double gunner ดีกว่านะ ผมก็บอกตลอดนะครับ อ่าถึงแม้ range จะสั้นกว่าแต่ว่าเรื่อง เอ โอ อี กับเจาะเกราะมันดีกว่านะครับ อืม
Come to the realization.
ได้อยู่ครับ อืม มันก็จะเบานิด นึงฮะเพราะว่าตัวผมเอง
Why don't you give up now?
อ่า ปรับตัว ตัวเลนให้เป็นกึ่งๆแทงด้วย
Futile.
ดีครับ
It is as I knew it would be from the beginning.
อ่า มาดูทีมนี้มากนะครับ อ่า สรุปว่าเลนผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ผมลืมไปว่าผมใส่กันเลตของ Warrior of Light เพื่อความแม่นยำนะครับ บวก Attack Up นะครับ บวก Slash แล้วก็บวก Luck นะครับ อ่า ทีมนี้เป็นทีม Evade หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ แต่ก็ใส่ของบวก Evade มาแน่ๆแหละครับ อันเนี้ย ใช่ปะ เดี๋ยวดูใหม่ เออ อันนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวพี่ดิ โอเคครับ ไปครับ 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 อันนี้ก็แมตช์ที่ห้าแล้วนะครับ ก็อาจจะได้อีกนิดหน่อยครับ ลองดูนะ อืม อ่า กิลกาเมชเป็นตัวที่ผมมองว่ามีไว้ดีครับ เก่งเก่งอยู่นะครับ ก็
Kill anyone who gets in my way.
อ่า แน่นอนว่ามันอาจจะไม่หวือหวาเท่าตัวที่มันออกมาใหม่ๆเนาะ แต่ว่า อ่า แล้วก็ require การ build ที่ค่อนข้างหนักหน่วงนะครับ แต่ว่า เอ่อ ถามว่าเก่งไหม ผมก็มองว่าก็เป็นตัวที่เก่งนะครับ เอาไป พี วี อี ก็ได้ พี วี พี ก็ได้หมดเลยเหมือนกันครับ
Preparations are complete.
เป็นอีก หนึ่งตัวที่ไม่ติด
This should be interesting.
Commence combat.
tier ใดๆ ไออันดับสูงๆในเกมฮะ ไม่ติด top five ใน ในแถวไหนเลย แต่ว่าผมชอบกิลกาเมชนะ ผมว่าใช้ดีครับ มันแต่มันแพงไง ก็เลยมองว่าเออหลายๆคนอาจจะมองว่ามัน
Futile. Thought you could hit.
ไม่คุ้มหรือเปล่ากับการที่แบบ อืม จะต้องแบบเสียตังค์แพงๆมาสร้างกิลกาเมชขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็ ก็ ถ้าพูดอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะ เพราะว่าเออมันก็แพงจริงๆอ่ะ <laughs> เออ เอาโฮลี่ไปก่อนเลยวิเน ล่า
Why don't you give up now?
ขอเอาใครสักคนออกจากสมการไปก่อนนะครับ อ่า ทีนี้พอเหลือ สอง วี สอง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า อ่า เราจะแพ้ออรันดูไหม นะครับ
Meet your end.
อื้อหือ อันนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วครับ อ่า แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ถ้า ถ้าวิเนล่า ถ้าตัววิเนล่าเองใช้ อ่า Buster ใส่ทั้งคู่นะครับ แล้วก็
Works.
อ่า ลด Attack ก็ลดไปดี
Begun.
อ่า โอเค ออรันดูไปก่อนละ อ่า ทีนี้เหลือวิเนล่าเดี่ยวๆกับสเติร์นนะครับ อ่า วิเนล่านี่บิวเป็น
Works.
เป็นสาย physic tank มาอยู่แล้ว ก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ เอาจริงๆ แต่ว่าถ้าฆ่าเขาไม่ตายเดี๋ยวเขาจะวิ่งไปเก็บ
Why don't you give up now?
หินข้างหลังเนี่ยแหละ แล้วเขาก็จะเคาน์เตอร์เรา เพราะว่าเขาจะได้ทั้ง เอ พี ด้วย อ่ะ โอเค เรียบร้อย ไม่ <laughs> ไม่ไม่ใช่วิเนล่าดิ
Mission achieved.
คิวเฟ่
Prepare to return.
เออ อืมอืมพูดผิดตลอดเลยผม คิวเฟ่นี่ เชียร์ครับเชียร์ <laughs> วัน เกตยูหนึ่งใน unit ที่ดีที่สุดในเกมนะครับ ไปทำไว้เถอะ ไม่ ไม่เสียใจแน่นอน อ่ะ มาเนี่ยครับลัมซ่าครับ ไม่ได้เจอกันมานานครับ อ่า นี่บวก agility มาเต็มที่บวก slash นะครับ แล้วบวก attack นะครับ ก็ อ่าสาม attacker นะครับ อันนี้คงมากันแบบฟิสิกส์ฟิสิกส์หน่อยฮะ อ่า แล้วก็มีไอแบนด้วยครับ ไปครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับทีมนี้ อืม โอเค คลิปวันนี้ก็จะรีบๆนิดนึงครับ เพราะว่าเวลาผมไม่พอจริงๆครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องออกไปข้างนอกแล้วฮะ ไฟดับแหละครับ ทำทุกอย่างเสียเจ๊งไปหมดเลย <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะ เอ้ย แล้วมันวิ่งไปทางไหนกันนะ เออ เออ มาแปลก มาแปลกมากเลยอันนี้
This is it.
โอเค อันนี้อาจจะเป็นแมตช์สุดท้ายนะครับ อาจจะเป็นแมตช์สุดท้ายนะครับ ลองดูนะ
Preparations are complete.
This should be interesting.
Commence combat.
อืม เขาไปอุดกันอยู่อะไรตรงนั้นนะ แล้วเขาบัฟกันมาเต็มที่ขนาดนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนมาปะกับผมนี่ โอ้โห ผมว่าผมต้องโดนอันติโดนอะไรมากมายแน่นอน อืม เอา โอ้โห มีเปิดชิว นี่เล่น เล่นจนกิลกาเมสเปิดชิวได้นี่ก็ไม่ธรรมดานะ เพราะว่า
Whoops.
เพราะว่าผมเล่นกิลกาเมสผมไม่เคยเปิดชิวเลย <laughs> ไม่ได้ออฟอยู่ด้วยนั่นน่ะ เออ เออ อันนี้เขาเปิดชิวมาเนาะก็เลยอึดนิดนึง
To the realization.
Whoops.
อ่ะ โอ้โหแรง
Futile.
อืม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Whoops.
อ่ะเกมนี้ก็ลุ้นๆนะฮะ โอ้โห ไม่ลุ้นแล้วอะ งานนี้
Come to the realization.
ไม่ลุ้นแล้วครับงานนี้ <laughs> หรือเปล่า
Futile.
หรือเปล่า โอ้ย เดี๋ยวเราดูอีกตัวหนึ่งก็ไม่ลุ้นแล้วครับ
To the realization.
เอ๊ะทำไมเราได้สองเทิร์นนะ อ๋อ เออ อ่ะ ไม่รอดอยู่ดีอะ นิดนึง นิดนึง <laughs> น่าเสียดายนะครับ แมตช์สุดท้ายนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ ก็เดี๋ยวเราพอแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ หก แมตช์แล้วกันนะครับ ก็แพ้แมตช์เดียวเองนะ จริงๆก็ให้เห็นนะครับว่า กิลกาเมสนี่ถามว่าใช้งานได้ไหม ก็บอกจริงๆว่าใช้งานได้นะครับ อ่า โอเค ก็เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันที่กาชาเหมือนเดิมนะครับ ก็ตัวผมจะได้อะไรไหม <laughs> อ่า อันนี้มีตั๋วหนึ่งใบนะครับ ก็จั่วก่อนนะครับ <laughs> ก็เรามาลุ้นกาเซล่ากันพรุ่งนี้ครับ ได้ลุ้นแน่นอนฮะ กาเซล่าต้องลุ้นฮะ ไปครับ สำหรับวันนี้ก็ เอ่อ อ่า ไม่ได้เห็นสมุดสีทองมานานมากแล้ว มาลุ้นกันดีกว่าครับ ว่าได้อะไร ตั๋วฟรีวันนี้นี่ รอบนี้นี่แทบไม่ได้ ไม่ได้ ยู อาร์ เลยฮะ โอจูนะครับ ก็โอเค โอจูเป็นการ์ดที่ดีนะครับ สำหรับใครที่ไม่มี Dashing on the Snowfield นะครับ ถือว่าการ์ดโอจูเป็นการ์ดที่ตอบโจทย์นะครับ เพราะบวกทั้ง Attack แล้วบวกทั้ง Pure Attack เลยมั้ง ไปครับ เฮ้ย เพิ่ง เก้าสิบเก้า ไปเมื่อวาน <laughs> ดูดิ ปึก เห็นไหม <laughs> เออ เออ เหมือนแกล้งกัน โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเคครับ ก็วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอโทษด้วยที่มันสั้นนะครับ ที่มันมีแค่ มันมีได้แค่ห้าแมตช์จริงๆครับ เพราะว่าเวลาไม่พอแล้วฮะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับคลิป สำหรับ พี พี ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เรายังดูกันต่อไปนะฮะ โอเค เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอให้โชคดีทุกคนครับ พรุ่งนี้กาเซล่า เจอกันครับ